สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวสตาร์คือเก่าเนาะค่ะ ลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ก็เข้าเลขเด่น เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ เข้าเทิงสองตัวถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง ก็สิ เห็นว่าเลขลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้เข้าเทิงสองตัวเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี วิ่งรูด ก็สิได้เนาะค่ะเมื่อวานนี้ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าลาวสตาร์ของเฮา ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใด เด่นๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ เลขเด่นของเฮาก็สิมี หนึ่ง สี่ เจ็ดค่ะ สองตัวก็สิมี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่แปด สี่เก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สิมีอยู่หกคู่หกหางเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทั้งช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขก็บ่ว่าเลขลาวเลขไทยเลขฮานอยมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาละค่ะ เลขสามตัวของเฮามื้อนี้ก็สิมีอยู่ สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอาไว้ก็ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สามตัวของเฮาก็สิมี สามตัว สอง สี่แปด สาม ห้าเก้า แปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง สามตัวของเฮาก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ ก็สิมีสองสี่แปด สามห้าเก้า แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดหนึ่ง สิมีอยู่สาม สิมีอยู่ สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขก็บ่ว่าเลขลาวเลขไทยเลขฮานอยมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาล่ะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน มื้อนี้แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้ประสบแต่ความสุขโชคดีกันสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ